ทุกวันนี้
แม่
โอ้โหถ้านี่เราถูกจำกัดอยู่ที่ประมาณ 120 120 100 ถึง
ขอ ตูเป็นเด็ก บอก
120 คน ต่อ100 คนขึ้นไป
สโลกองสโลกองเร็ว
คนที่ต่อต้อนใช่ไหมฮะเอาเราพักสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอย่างนี้จะเรียนนะครับ
เร็ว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 สโลกองสโลกองเหมือนเมื่อกี้เลย
รู้ไหมคุ้มค่าคือคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายค่าเล่าเรียนเขาจบมาแล้วเนี่ยหรือพ่อแม่บางท่านเนี่ยสมัยก่อนขายนาเลยนะฮะ ส่งลูกเรียนหนังสือปรากฏพอลูกเรียนจบปั๊บเงินเดือน 7,000 เป็นนาที่ขายไปกับเงินที่ได้มาไม่คุ้ม แต่ถ้าเกิดจบใน field แบบนี้แล้วเนี่ยแป๊บเดียวมันคืนทุนกลไกเขาเป็นยังไงชมครับอนาคตเขาวางไว้ที่ไหนเราพักสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะคุยกับเด็กเยาวชนที่เขาเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย
โต้ทำอะไรครับ โต้คิดว่ามันเป็นอะไรอ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมหรือยัง
จากผลการดำเนินงานของปี 2552 เราสามารถทำกำไรได้ 25% สินค้าที่เราสั่งออกมาเนี่ยเราขายเกือบหมด นั่นแสดงว่า เรามาถูกทาง เชื่อดูสิครับ แล้วคุณรู้ไหมว่าปี 2553 เรากำไรมากกว่า 50% ปี 2554 เนี่ยเรา แบบเนี้ย หมากฝรั่งเย็นทีนไอซ์นะครับ พ่อแม่เคยฝันว่าถ้าเขาปลูกพลังงานได้ชีวิตจะเป็นอย่างไร มีความสุข มีพลังงานทดแทนให้ลูกหลาน มีจริงแล้วครับที่โรงไฟฟ้า NPF เราใช้ไม้พลังงานที่ปลูกขึ้นเป็นเชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยเทคโนโลยีสะอาดบมจ. National Power Supply เสนอขายหุ้นกู้อายุ 3 ปี ดอกเบี้ย 6.25% สนใจโทร 1759 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน
ไม่ตีกลองแล้วใช่ไหม
ต่อได้นาน จุดด่างดำเดิมๆก็กลับมา
ตีอยู่ไหม
Neutrogena Bio Thermic Cream ช่วยจัดการจุดด่างดำสะสมพร้อม SPF 22 เปล่งพลังกระจ่างใสมั่นใจขึ้นสุดๆไม่ต้องไม่ห่วงแล้วจุดด่างดำ
ร้องเพลงด้วยแล้วก็ตีกลองด้วย
Neutrogena
เร็ว
My Car My Cash สินเชื่อเงินสดลดจ่ายให้
อ่ะตีกลองตีกลอง ไม่ถ่ายแล้วนะไม่ถ่ายแล้วนะถ้าไม่ตีกลองอ่ะ
ที่ไทยพาณิชย์อนุมัติในหนึ่งที่ 1 วัน 1,000 สาขา My Car My Cash ทีเดียวจบ
ความมันที่คุณเคยสัมผัส
ละไม่ถ่ายละ
และพบกับสิ่งมหัศจรรย์ความสนุกครั้งยิ่งใหญ่เร้าใจ
2 4
ในคอนเสิร์ตเรืองแสงนำโดยโตกา
6
ศิลปินสุดฮอตตื่นตากับโชว์ Extreme Water Sport เจาะลึกให้เข้ากับบรรยากาศ
เด็ก ต้องเป็น เอ
ฟินหลังดูหนัง sing-along บน Airstream ขนาดใหญ่ Honda Summer Fest ครั้งที่ 4 Fantastic Four เปลี่ยนหาดทรายให้กลายเป็นหาดสนุกสีส้ม 14 พฤษภาคมนี้ที่เลหัวหิน
2 3 2 2 2 1.